สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ chutinan channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนสมัครใช้งานแอปพลิเคชันของธกสนะคะ ซึ่งแอป amobile ตัวนี้นะคะ เราสามารถโหลดได้ทั้ง App Store และก็ Play Store เลยค่ะสำหรับวิธีที่พี่จะสอนในวันนี้นะคะ ก็คือการลงทะเบียนสมัครใช้งานแอป amobile เป็นแอปที่ใช้ในการเช็คยอดเงิน โอนเงิน จ่ายบิล แล้วก็ทำธุรกรรมทางการเงินของธนาคารธกสได้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปที่ธนาคาร สามารถเช็คยอดเงินแล้วก็ใช้งานแอปพลิเคชันได้เหมือน Mobile Banking ของธนาคารอื่นๆเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็จะมีแอปพลิเคชัน amobile ตัวนี้นะคะ สามารถโหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store เลยค่ะ เราไปโหลดแอปมาแล้วนะคะ เราก็เตรียมเลขที่บัญชีเบอร์โทรศัพท์นะคะ เตรียมให้พร้อมนะคะ และที่สำคัญเมื่อลงทะเบียนในแอปพลิเคชันในมือถือแล้ว เราก็จะต้องไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารธกสนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะเมื่อเราโหลดแอปมาแล้วนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ เข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นการแนะนำแอป เราจะกดข้ามหรือว่าเลื่อนไปทางซ้ายก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ มาถึงหน้านี้นะคะ ให้เรากดไปที่สมัครใช้บริการด้วยบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ เข้ามาที่หน้านี้นะคะ ให้เราอ่านก่อนนะคะ จากนั้นกดถัดไปจ้าเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับข้อกำหนดและก็เงื่อนไขในการใช้บริการต่างๆนะคะ ให้เรากดยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะ ตรงที่วงสีแดงให้ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็กดยอมรับอีกครั้งหนึ่งค่ะต่อมานะคะ ก็ใส่หมายเลขบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของธกสนะคะ บัญชีนี้จะต้องผูกกับบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยนะคะ เพราะว่าวิธีนี้นะคะเป็นการลงทะเบียนใช้งานด้วยบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ บรรทัดต่อมานะคะ เราใส่หมายเลขบัตรประชาชน หรือหมายเลขพาสปอร์ตก็ได้นะคะ ต่อมาใส่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ เป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้ตอนเปิดบัญชีนะคะ และก็จะมีให้ใส่อีเมลด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น ข้อมูลที่เราสนใจนะคะ ให้เราติ๊กไม่เกิน ห้า ช่องนะคะ เมื่อติ๊กเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดถัดไปค่ะ ขั้นตอนในโทรศัพท์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะเตือนมาว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว โปรดยืนยันตัวตนที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารธกสภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ให้เรากดตกลงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดย้อนกลับได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะต้องไปลงทะเบียนยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารธกสนะคะ เรามาดูวิธีเลยค่ะ เราก็จะต้องเตรียมบัตร เอ ที เอ็ม มาด้วยนะคะ เสียบบัตร เอ ที เอ็ม เข้าไปที่ช่องเสียบบัตรตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดเลือกบริการอื่นๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเลือกเมนูภาษาไทยค่ะ และใส่รหัส เอ ที เอ็ม ค่ะ จากนั้นนะคะเลือกบริการอื่นๆค่ะ ตรงที่ลูกศรชี้ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเลือกลงทะเบียนโมบายค่ะ ตรงที่ลูกศรชี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือค่ะ ต้องเป็นเบอร์ที่ใช้ตอนเปิดบัญชีนะคะ จากนั้นกดถูกต้องค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีสลิปออกมาตรงนี้นะคะ เหมือนตอนที่เรากดเงินค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นกดไม่ต้องการนะคะ แล้วดึงบัตร เอ ที เอ็ม ออกค่ะ เมื่อทำการยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำในมือถือต่อค่ะ เรากดเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะ กดไปที่แอป amobile ตัวนี้นะคะ กดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือตรงนี้ค่ะ จากนั้นกดตกลงนะคะ และจะมีรหัส โอ ที พี หก หลักนะคะ ส่งมาที่เบอร์มือถือของเราแบบนี้นะคะ ให้เรานำตัวเลข หก หลักนี้นะคะ ไปพิมพ์ในช่องนี้นะคะ กดหมายเลข หก หลักที่เราได้รับนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้ากดถูกต้องแล้วนะคะ ก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ ซึ่งเขาจะให้เราตั้งรหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานนะคะ เป็นตัวเลข หก หลักค่ะ เมื่อเรากำหนดตัวเลขรหัส หก หลักเพื่อเข้าใช้งานแล้วนะคะ ก็จะให้ยืนยันรหัสอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่จำไม่ได้แนะนำให้จดไว้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็จะเข้ามาที่หน้าบัญชีของเราแบบนี้นะคะ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสมัครใช้งานแอปของธนาคารธกสนะคะ เป็นการสมัครใช้งานด้วยบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ เป็น Mobile Banking ของธนาคารธกสนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ